พระธรรมคำกลอนของหลวงพ่อพุทธทาส หัวข้อ ปิด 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 ปิดปิดตา อย่าสอดส่ายให้เกิดเหตุ บางประเภทแกล้งทำบอด บอดกุศล มัวสอดรู้สอดเห็นจะเป็นคน เอาไฟลนตนไปจนไหม้พอง ปิดปิดหูอย่าให้แส่ไปฟังเรื่อง ที่เป็นเครื่องกวนใจให้หม่นหมอง หรือเร้าใจให้ฟุ้งซ่านพาลลำพอง ผิดทำนองคนนิราศอนาจใจ ปิดปิดปากอย่าพูดมากเกินจำเป็น จะเป็นคนปากเหม็นเขาคลื่นไส้ ต้องเกิดเรื่องเยินยอเสมอไป ถ้าหุบปากมากไว้ได้แท่งทอง พระธรรมคำกลอนของหลวงพ่อพุทธทาส